สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านคังไข่เนาะทุกคนเนาะอันตลาดนี้น่ะ ท้องถิ่นเออเพิ่นสิเปิดเฉพาะอัน ขายอยู่ อันที่น้องลี่กำลังจะพาไปเบิ่งนี่นะเพิ่นจะเปิดเพิ่นจะขายแบบนี้เฉพาะคนท้องถิ่นเพิ่นเอิ้นมือลาดเนาะเป็นอัน เพิ่นสิขายวันจันทร์วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์เนาะ ถ้าบ่แม่นมือลาดเพิ่นก็สิบ่ขายแนวนี้อันเพิ่นขายนี่ก็ตั้งแต่เห็นอัน คนมาขนาดตั้งแต่ห้าโมงเนาะบางคนก็มาเด้อกว่านั้นอีกเพิ่นขายจนฮอดแปดโมงแปดโมงครึ่งพุ่นไหนทุกคน ตอนนี้หนาวแฮงบ่ต้องแปลกใจเห็นนุ่งสุดเก่าเนาะอันนี้ก็อันเก่าเมื่อวานอันเก่าเมื่อวานมันหนาวแฮงนี่ ซ้อนละได้นะบ่อยู่ทุกคนลมมันแฮงนะไงลมตลอดเลยเนาะ นี่ให้เบิ่งบรรยากาศ ไกลๆก่อนเดี๋ยวสิพาไปเลาะเนาะ เบิ่งคนมีลูกน้อยนะเพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้ โอ้ยลม ลมเทลมว่าไปเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งเนาะเมื่อกี้นี่ไปเลาะเบิ่งแล้วไปเลาะเบิ่งมาละแต่ว่ามันมันคักทุกคนแล้วก็เลยว่าตอนแรกก็สิบ่ถ่ายคลิปเห็นมันคักแล้วก็เลยว่าสิถ่ายคลิปมาฝาก พี เอฟ ซี เนาะหนาวแห้งนะผู้ใดมาเชียงขวางช่วงนี้ก็อย่าลืมพกเสื้อหนาๆมาด้วยเนาะเอาเสื้อกันลมมาเพราะว่ามันลมเสื้ออันนี้มันมัน มันเหมาะแก่แบบบ่ลมฮะนะมันลมแล้วมันยังหนาวอยู่ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ เมื่อกี้นี่ลืมบอกอันน้องลี่ว่าขายวันจันทร์วันศุกร์วันอาทิตย์ความจริงบ่แม่นเพิ่นขายวันพุธวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์เด้อทุกคนเด้อเนาะเพิ่นสิวางขายอ่าแนวนี้เลยเนาะในที่ดินแนวนี้เลยถ้าบ่แม่นมือลาดเพิ่นก็สิขายอยู่ในนั้นเนาะขายอยู่ในบ่อนนั้น ถ้าถ้าบ่แม่นมือลาดก็คือตลาดทั่วไปเลย อันนี้ตลาดนี้ห่างไกลจากตัวเมืองประมาณเจ็ดกิโลเนาะทุกคนหรือว่าอยู่ลาวเพิ่นมักเอิ้นว่าเจ็ดหลัก ช่วงนี้ก็สิมีไก่แนวนี้ขายเพราะว่า อันใกล้สิฮอดบุญกินเจียงแล้วหั่นนะ อันนี้ขายยังไง เอาบ้างนึง เอาตัวแปดพัน อันเราฝากไว้นี่ก่อนเด้อจึงนะเราค่อยมาเอา เบิ่งการแต่งตัวของแต่ละคนเนาะถ้าบ่เฮ็ดแนวนี้ก็คืออยู่บ่ได้ทุกคน นี่ เพิ่นซื้อไก่เพิ่นก็สิใส่แนวนี้เนาะ เดี๋ยวสิไปพาไปเลาะเบิ่ง นี่ตัวทางในท่านที่เป็นนั่นขายทั่วไปแต่เช้าจำแรงเนาะอันนี้แม่นฮอดค่ำเอ้ยแปดโมงครึ่งแล้วเพิ่นก็สิเลิกเลยทุกคน ตัวนี้ตลาดตัวนี้ ของเครื่องโบราณคือตลาดอ่า น้ำง่ำเนาะ อันนี้ข้าวต้มอย่าง
เอาแม่ซื้อไปเดี๋ยวไหม
ข้าวต้มอย่าง
แม่แหละข้าวต้มหมกกล้วยมันหวาน
เออเอาอันขายจังใด
ก้อนละพัน
ก้อนละพัน เอา เอาห้าอัน
อ่าทำไม
เลย
คนเดียวเนาะมะกล้วยมันหวานเนาะ
มะกล้วยกับอย่างก็
มะถั่ว
เอาแต่มะกล้วย
เอาแต่มะกล้วย
โอ้ ลมขนาดเนาะ เย็นขนาด
เลยแล้ว แข็งเลยมือเลยเด้อ
ไปเดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งทางพี่เนาะทางพี่เพิ่นสิขายใส่โต๊ะทางหุ้นแม่นสลายแม่นวางอยู่ดินขาย โอ้ทุกคน เอามือออกมาจับกล้องนะ มือจนแข็งหมดเลย หนาวกลัวอยู่ลองสารแบบ คูณสาวคูณสิบไปเลยทุกคน
แล้วก็ไปเอาของกันการตัดตัดจะไปแต่ติ
อยู่เถิงหันแม่นน้องลี่บ่ได้พาขึ้นไปเบิ่งเด้อเนาะ พามาเบิ่งแต่อยู่ลุ่ม โอ้ เย็น อันมะเกี้ยงอันนี้โลเท่าใดเกาะ เอาให้เขาได้ครึ่งโล ซื้อมะเกี้ยงอันนี้ไปไว้กิน วินหัวเมารถ นี่ บสะออนอย่างสะออนแต่ลมหนาวหนาวแห้งแห้ง นี่ อ่ะจะจับเอาให้เขาได้ใบสาวพัน นี่ เครื่องยูพีโซไลก็จะเป็นเครื่องกันหนาวเลย
ปลาหมึก ให้มาตลอด เอาพวกนี้เมาหมดตลาด
อันนี้จะเป็นแถวทางหน้าตลาดเนาะ
กินมาเผ็ดสวยวะใหญ่ กินมาเค็มได้กินมาเผ็ดได้ โอ้ เย็นมาค่ะ
นะ ด้วยความที่แบบหนาวแหงเนาะเพื่อจุดได้ดังไฟฝิ่งทุกคน ดังไฟฝิ่งอยู่กลางตลาดเลย อืม
A few moments later.
ตอนนี้เก้าโมงเช้าแล้วเด้อทุกคนเนาะยังยังมันบ่แม่นมันบ่แม่น feel ที่แบบมันหนาวอะนะมันเย็นมันอากาศต่างจากลองสานมันลมเนาะนี่ นี่มาพามาเบิ้งบ้อนที่มื้อเช้านี้พามาอัน พี พี เอฟ ซี มาเบิ้งตลาดเนาะนี่ บ้อนนี้แหละ บ้อนนี้บ้อนที่เพิ่นขายเครื่องมื้อเช้านี่ตอนนี้เก้าโมงแล้ว เพิ่นเก้าโมงแล้วเพิ่นจะที่เก็บ เมื่อเหือนเลยบ่มีจักคนเลยอยู่อันบอนนี้นะมีแต่ อ่าบอนเพิ่นขายจันทร์ฮอตทิศเนาะทุกคนเนาะก็คืออยู่บอนนี้ตลาดทั่วไปตัวนี้นะ เพิ่นก็ขายแต่เช้าอยู่จำค่ำคือตลาดทั่วไปเลย ที่แปลกแล้วก็บ่เคยเห็นอยู่บอนนี้เนาะเพิ่นขายตั้งแต่จันทร์ศุกร์อาทิตย์เนาะทุกคนเนาะขายแต่เช้าฮอดแปดโมงเช้าแล้วก็แล้วตอนแลงบ่มีเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าคนท้องถิ่นเพิ่นเอิ้นว่า มือลาบนะทุกคนเนาะนี่ มือเช้านี้บ้านนี้แหละ บ้านนี้เป็นไปเขาพูดเนาะออกไปหน้าตลาดคุณเลย ตอนนี้ลมแหงทุกคน อยู่อยู่นี้ฮันไกลจากตัวเมือง กะประมาณเจ็ดกิโลเนาะ คลิปนี้กะถ่ายตั้งแต่ตอนหกโมงจนตอนนี้ฮอดเก้าโมงอะเนาะเพื่อ เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปนี้ยังรีบชิฟ้าไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวทุกคนเด้อมันหนาวเนาะเดี๋ยวขอตัวไปก่อน มื้อนี้กะอัน ดีที่แดดออกมื้อวานนี้ไปถ่ายคลิปฮันแดดบ่ออกเลยทุกคน มัน มันเป็น feel ที่แบบบด แล้วก็มันสิมีอัน คล้ายๆ คือหมอกนะตกมาตลอดเลย แล้วมันก็หนาวเนาะ มันลมเดี๋ยวนี้แหละทุกคน ผู้ใดที่มาก็อย่าลืมพกเสื้อกันลมมาเด้อวู้ พกเสื้อกันลมมาแล้วก็นุ่งเสื้อขนเดี๋ยวนี้ใส่ใน